ชาวนาบุรีรัมย์เดินทางมารับเงินจำนำข้าวที่ธกส.คึกคักตั้งแต่ช่วงเช้านะคะท่ามกลางการดูแลของเจ้าหน้าที่ทหาร ด้านผู้อำนวยการธกส.มั่นใจว่าเงินที่รับจัดสรรรอบแรกกว่า 1,300 ล้านบาท จะจ่ายถึงมือชาวนาทั้งหมดไม่เกิน 3 วันค่ะบรรยากาศที่ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกส.สาขาต่างๆในจังหวัดบุรีรัมย์มีชาวนาแห่มารับเงินโครงการรับจำนำข้าวปี 2556/57 คึกคักตั้งแต่ช่วงเช้าโดยเฉพาะที่ธกส.สาขาอำเภอเมืองมีชาวนามารอรับเงินและนำสมุดบัญชีมาปรับเช็คยอดเงินตั้งแต่ยังไม่เปิดทำการโดยทางธกส.ได้นัดให้มารับเงินตามลำดับคิวก่อนในวันนี้กว่า 100 คนคิดเป็นวงเงินกว่า 20 ล้านบาทส่วนที่เหลือได้นัดให้มารับในวันถัดไปชาวนาที่ได้รับเงินต่างมีสีหน้ายิ้มแย้มหลังจากที่รอคอยมานานกว่า 6 เดือนบางคนถอนเงินสดทันทีเพื่อนำไปชำระหนี้สินซื้อปัจจัยการผลิตและใช้จ่ายในครัวเรือน ส่วนบรรยากาศการรักษาความปลอดภัยมีทหารจากจังหวัดทหารบกบุรีรัมย์มารักษาความปลอดภัยในการจ่ายเงินจำนำข้าวอย่างเข้มงวดเพื่อป้องกันกลุ่มมิจฉาชีพซ้ำเติมชาวนา ขณะที่นายกันรัตนสกุลชาติผู้อำนวยการธกส.จังหวัดบุรีรัมย์เปิดเผยว่าธกส.ทั้ง 24 สาขาในจังหวัดบุรีรัมย์ได้ทำสัญญาให้กับชาวนาครบทั้ง 34,557 คนแล้วคาดว่าเงินที่ได้รับจัดสรรมาในรอบแรกกว่า 1,330 ล้านบาทจะจ่ายให้กับชาวนาครบทั้ง 14,497 คนได้ไม่เกิน 3 วัน